สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ หลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับ เป็น power ของAudio Jockey นะครับ Audio Jockey นะครับ เป็น หม้อแปลงนะครับ เป็นรุ่นนะครับAJH นะครับ AJH 8004 นะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับ วันนี้พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ นะครับ AJH 8004 นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ สามารถเข้ามา ชมได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับของ Audio Jockey นะครับ Audio Jockey นะครับ 8004 นะครับ2U นะครับรุ่น19 นะครับ ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ สินค้าของวันอาทิตย์นะครับ ยาม ค่ำๆนะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะมี cross ในตัวนะครับจะมี cross แยก sub ในตัวนะครับ จะมี cross แยก sub ในตัวนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมี sub ในตัวนะครับ sub จะขับได้ตรงchannel 3กับ channel 4นะครับCD นะครับ อันนี้ก็ mono stereo ก็จะเป็นสเตอร์นะครับ ซ้ายขวานะครับ AL นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าจะตัดเบสนะครับ กดนะครับ กดไปเบสก็จะปรับ volume ได้นะครับ อันนี้ ปรับไปเบสก็จะปรับ volume ได้นะครับ อันนี้ก็ ปรับไป low นะครับ อันนี้ปิดก็จะเป็นธรรมดานะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น Speakon นะครับ สัญญาณเข้าเป็น XLR นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับAudio Jockey นะครับ8004 นะครับ Audio Jockey นะครับ8004 นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ขับเบสได้นะครับ ขับกลางได้นะครับ สบายนะครับ เล่น4x4ได้นะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับ เล่น4x4ได้นะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เข้ามา1แท่นนะครับ10,000นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ 11,500 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ 1 กับ 2 ขับกลางแหลมนะครับ 3 กับ 4 ขับเบสนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ 11,500 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ทางร้าน มีตัวตนแน่นอนนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้เลย เผื่อพี่ๆสนใจก็ แวะเข้ามานะครับ หนึ่งแท่นนะครับ4 channel นะครับของหายากนะครับ4x4ได้เลยนะครับ8โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ8โอห์มอยู่ที่800นะครับ4โอห์มอยู่ที่1,400นะครับ1,400นะครับ ไม่1,400ก็1,300นะครับ ประมาณนี้นะครับโหลด4โอห์มนะครับ channel ละ2ได้เลยนะครับ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับ Channel A นะครับ อันนี้เบสนะครับ 18 ได้ channel ละ2ดอกนะครับ เล่น4x4ได้นะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับผม อันนี้กลางนะครับ อันนี้เบสนะครับ ล่างเบสนะครับเนี่ย11,500 บาทนะครับผมแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับทั้ง4 Channel นะครับนี่ครับ Channel A นะครับ อันนี้ Channel B นะครับ อันนี้ Channel C นะครับ Channel ที่3นะครับ อันนี้ Channel ที่4นะครับ ใช้งานนะครับได้ทั้งหมดทั้ง4 Channel นะครับ ครับพี่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับAudio Jockey นะครับAJH 8004นะครับสภาพนะครับใช้งานปกติเดิมๆนะครับ 11,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับทางผมมีตัวตนแน่นอนนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลูกค้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ